สวัสดีค่ะ หลังจากเลิกโรงเรียนมานะคะ กะมาทำตามประเพณีค่ะ ฮีต 12 คอง 14 นะคะ อันนี้บุญเดือน 7 นะคะ ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นว่าเฮ็ดบุญบ้านเนาะ แต่ภาษาไทยน่าสิเป็นบุญซำหะบ่ บ่มั่นใจเด้อค่ะ คันผู้ใดฮู้กะเม้นมาบอกแหน่เด้อค่ะ อันนี้มากะสิเอานะคะ กระทงเนาะ กระทงนะคะ กะสิมีข้าวของหลายอย่าง อันนี้คุณยายเตรียมให้เนาะ เฮาก็บ่ค่อยฮู้ประเพณีปานใดดอก แต่ว่าเพิ่นเตรียมให้เฮานะคะ ค่ะ ส่วนตอนมื้อแลงนะคะ เพิ่นก็สิมีนะคะ สวดมนต์เนาะนะคะ แล้วก็ตอนเช้ามื้ออื่นก็สิเป็นทำบุญตักบาตรนะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีนะคะ ที่บ้านเฮาเฮ็ดกันมาค่ะ